สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Rov ให้ดูนะครับผม ซึ่งผมอยู่ rank ใดนะ ไม่มีอะไรจะพูดเยอะหรอก แต่ว่าผมจะมาเล่น support ครับผม ขอ support ตึงๆอ่ะ แบบเล่นให้คุณผู้ชมดูเลยว่าเล่น support ยังไงให้แพ้ นานจังอ่ะ พี่กดเถอะพี่ ขอบคุณครับ คุณพี่ไม่แจ้งเรียนกันหน่อยเหรอ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบก
โอเค ดูทรงละ น่าจะแพ้ชัวร์ 100% เฮ้ยทีมเราอาจจะตึงก็ได้นะถึงเขาจะไม่กดเลนให้ดูกันก็เถอะ บอกแบนแกะ เพื่อนฟอร์เรนอาญาตีมี่เนี่ยเพื่อนสองตัวเนี้ยสักตัวสามตัวเนี้ยโอ้โห นี่คือการแบนแบบ rank Diamond
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ถึงตาคุณเลือกแล้ว เล่นอะไรดี แล้วผมจะยิงประตูไงจังหวะเนี้ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย เลือก
Grow up, grow strong.
ตามเนี้ยแหละ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ซูเปอร์แมนยังมีคนเล่นอยู่นะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ว้าว คนนี้น่าจะป่าได้อยู่
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
บดุมเหรอบดุมบดุมอ๋อโอเค
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอเค โอเค คนที่ offlane โอเคครับ โอเค
ต้อนรับสู่ Rov
ไปเลนกลางและไอเราก็โดดมาไง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Careful, this is an active rock slide area.
หุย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 อะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอ๋อบอดุมอัพนู่น อันแน่โอ้ยต่อยต่อยต่อย ต่อยอ่ะ
Boulder Bash!
กำลังจะล้อเขาว่าต่อยไปไหนครับพี่
First blood.
ไม่ทราบว่าคุณพี่จะเข้าไปทำไมครับคุณพี่ ดีนะเขายังไม่แรงสองอ้าว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปสิครับอย่างเงี้ย ตายไหม
An ally has been defeated.
ไม่ตาย อะไรครับเนี่ยอ้าว
An enemy has been defeated.
มึงมาจากไหนสอง อ้าว เดี๋ยว ฮะเดี๋ยว แครี่ผมเล่นไหนอะ
I'll grind you into dust.
ฮะ โอ้ ช่างมันแล้วกัน ทีหลัง ไอ้เฟนิกเวทคืนนะ
An enemy has been defeated.
Yes, I am the big green giant.
เวทมาเวทกลับไม่โกง นี่ผลักไป ถอยมาเถอะสลิมขอร้อง เพื่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปยืนวัดกับฮายา อันแน่
Ultimate.
มาทำไมครับอ้าย ป่าเขาอยู่ไหน โอ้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 
Been defeated.
Ashes to
เรียบร้อย
Onslaught.
ashes, dust to dust.
เรียบร้อยครับ ตุเย่
Hodalanamen Sezukudi.
เอ๊ะป่าเขาอยู่ไหนอะ
An ally has been defeated.
โอ้
An enemy has been defeated.
ขวาตรงไม่โดน โอเค ทำอะไรไม่โดนสักอย่าง จังหวะนี้ อันตีก็ยังไม่มา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Flex those
อ่ะมาละ
rock pecs.
Shut down.
บน แพ้เล่นเหรอ แพ้เล่นเหรออ้าย
Executed. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an
เพื่อน ขอร้อง เพื่อน
An ally has been defeated.
นี่ไง กูเล่นกับบอทปะเดียว อะไรเดียว เดี๋ยว ถามจริง
Careful, this is an active rock slide area.
An ally has been defeated.
ซีซีก็จะมีซุป
An enemy has been defeated.
มีแรดแรดไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่มันซีซีเดี่ยวบอลลุ่มก็ไม่ค่อยเท่าไหร่วะอยู่ดีกว่าดูทรงแล้ว
I'll grind you into dust.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อยู่ไหนอะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Someone throw me a rolling rock.
ตายแล้ว
Onslaught. Shut down.
ตันสวย
Can't stop me!
ผลักไป ออกมาฮัลโหล เอาตรงๆนะ เอาตรงๆปะ
Rampage!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
อันติแรดมายังมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ทำไมเขาเดินเกมกันแปลกๆจังครับ ผมไม่เข้าใจ ลินดิสอยู่บน
Flex those, rock pecs.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
Yes, I am the big
Your tower has been destroyed.
ตีไปนะเพื่อน เราไปก่อนละ เกาะทอนดีกว่า
An ally has been defeated.
ลินดิสอยู่นี่อ้าวไม่ใช่ลินดิส
I'll grind you into dust.
ถอยได้ไหม
ถอย
ถอยได้ไหม ถอยออกมาก่อนได้ไหม ทำไมยืนห้าวเป้งจังพี่น้อง ถอยมาก่อนได้ไหม ถือว่าฉันขอ กลางโดน
An enemy has been defeated.
Can't stop
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
Boulder Bash!
An enemy has been defeated.
พอยัง
An ally has been defeated.
โอ้ยสลิมเอ้ย
Careful, this is an active rock slide area.
An ally has been defeated.
ต้องออก Tear of the Lost ซะหน่อย เอามาสโลสุก
Your team has destroyed a tower.
มากลางหน่อยครับ พี่ครับ พี่มากลางหน่อยครับ มากันกลางหน่อยครับพี่ อันแน่ พี่จะถ่ายผมก็ไม่ได้หรอกปะ เออ ยืนดู มาสิ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
สวย เพื่อน แล้วก็ออกทอยก่อน ไหม ไม่เอา
An ally has been defeated.
Yes, I am the big green giant.
An enemy has been defeated.
สวย ครับ
Double kill!
สวยครับ
Someone throw me a rolling rock.
ดิดดิด ถามจริงจะ โอ้ ไม่โดนแล้วจะเข้าไปทำไม ตายซะแล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
เออว่ะ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวอันนี้แรงอะไรนะ เอ้า สลิม ขอร้อง แต่ไม่เป็นไรซุปเดินตีนะ
Ultimate.
ไข่เข้ากำแพง
Onslaught.
อันติยัดหน้า ไถ่ออกไป แล้วยังไงต่อ ฮิวให้สลิม ต้องฮิว ไม่งั้นสลิมตาย รีดิสมา เอ้า ไป
An enemy has been defeated.
อะไรวะเนี่ย
Your team has destroyed a tower. Double kill.
เดี๋ยวเล่นกับบอทปะเนี่ย อันนี้เริ่มสงสัยจริงๆละ
Dominate.
คือแบบแปลกๆนะ คงไม่ใช่หรอกมั้ง
Your team has destroyed a tower.
พอ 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 พอหนูลูกพอ นะ พอ พอนะ สลิมนะ
Legendary! Shut down!
ไม่ต้องเล่น
An enemy has been defeated. Shut down.
เอาไม่มา
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยออโร่ยังอยู่นี่ว่าบวกต่อบวกต่อ ออโร่อยู่เราก็จัดต่อครับผม
Careful.
ตัน เมื่อกี้ผมชกไปไหนวะไม่ได้ชกกลับหลังใช่ไหม
Can't stop me!
อยู่เลือดตึงๆอยู่เลือดตึงๆแล้วก็ผลักแม่งออกไป อ่ะบวกไม่หยุดเลยเอ้าคุณพี่กันบวกกันไม่หยุดเลยอ่ะ กลับไปไม่ให้ค่า
An enemy has been defeated.
อ่ะแล้วไงต่อ ไป จึงหนับไปทีนึงแล้วกลับบ้านตึงๆ
Your team has destroyed a tower.
เอ็นแน่หิว ฮัลโหลผมแทงครับพี่ฮัลโหล พี่จะมาตีผมเข้าง่ายๆอย่างนี้มันไม่ได้ ขอบคุณครับ
An enemy has been defeated.
ครับผม ไปนู่นเลยครับแล้วก็สตันลินดิสนี่ แล้วก็ลด damage ไปหนึ่งที มึง
Double kill.
เห็นแล้วหงุดหงิด ไม่คิดจะเดินเลยเหรออนาล็อกอะไอ
Triple kill.
แอโร่
Shut down.
ไม่อะไรวะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
แปลกตาจริงๆครับ แปลกตาจริงๆ มันเล่นยากมากเลยนะอย่างเงี้ย เรียบร้อย กลับบ้านคืออะไรไม่รู้จัก
Down. An enemy has been defeated.
บ้าน อยู่ไหน บ้านฉันอยู่ไหน
Down. An enemy has been defeated.
เอาเฟนิกมาต่อเอาโดนไถ่เขาป้อมโอ้โหยืนยิงแบบ ไม่มีหลบ
Double kill.
ยืนสุดยอด
Maiden Vidosunu.
An ally has been defeated.
รู้สึกว่าผมไม่ควรเล่น sup ไปอย่างเงี้ย ดูเล่นพวก assassin น่าจะเล่นง่ายกว่านะ มาครับมาครับผลักเข้าบ้าน ไม่ต้องกลัวตายครับ ไปโน่นครับผม โรลิออน ดู something โรลิออน you do something do something
An ally has been defeated.
ตันสองสยองขวัญ ไม่มีใครมาสลิมมาแล้วสลิม อ่ะสลิมสลิมสลิม
Enemy double kill.
ยิงไปดิทีนี้ไม่บวกวะเดินถอยไปไหน <laughs> น้ำลายติดคอ เรียบร้อย
Enemy triple kill.
อนาล็อกรู้จักปุ่มอนาล็อกแล้วเฮ้ย
Shut down.
แล้วไงต่อ แล้วก็โดนฝัง แล้วเฟนิกซ์ก็มา
An enemy has been defeated.
ผมควรออกอะไรต่อเดี๋ยว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มีฮายาใช่ไหมหมอ
Your tower has been destroyed.
มีลินดิสด้วยนี่หว่าก็ออกเร็วอัพเพนแหละ จะได้สะท้อน damage นะ อะไรวะเนี่ย ผมว่าเราควรจบนะจังหวะเนี้ย
Protect life with life.
เราควรจบได้แล้วนะ ไปเพื่อนมาออกันเถอะถึงแม้ว่าพวกนายจะ เดิน อะไรก็ไม่รู้ก็เถอะนะ เราก็เดินอะไรก็ไม่รู้เราก็ต้อง เดินตามพวกนาย
An enemy has been defeated.
I'll grind you into dust.
มาครับมาครับผมแทงให้ครับพี่ ข้างบนนี้ก็บวกกันสนุกดีนะตรงกลาง
An ally has been defeated.
ตีให้พังสิโอ้ย
An enemy has been defeated.
ไม่เอาก็ไม่เอา บวกก็บวกอ่ะ บวกก็บวกอ่ะ อ๋อตายซะมั้งโรลิออน โอ้ยสงสาร
An ally has been defeated.
ว่ะ โอ้ยทำไมมันอนาถอย่างเงี้ยโอ้ย ตายซะมั้ง
Ultimate! Shut down!
โอ้ ชีวิต โอ้ยเราก็ไปตายกันโอ้ยชีวิต อะไรเนี่ยผมต้องเล่นยังไงเนี่ยผมต้องเดินยังไง บอกผมที คิดว่าออกจริงๆ
Flex those, rock pecs.
เฮ้อ เหนื่อย อ้าวไม่โดนซะด้วย ไม่โดนอีกแล้วฝังสาบสยองขวัญ สวยงาม แต่แล้วยังไงต่อ สลิมกูแตก
Ally has been defeated.
เลออนขอ damage หน่อย ทำ damage หน่อย
Your tower has been destroyed.
ไม่ว่าไหวปะอย่างเงี้ย โอ้ย
An ally has been defeated.
<laughs> อะไรวะเนี่ย
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ไปบนปะ
Careful, this is an active rock slide area.
ใช่แต่ก่อนอื่นมาเคลียร์ creep ให้หน่อยครับผมไม่มี damage ครับพี่ ฮัลโหล ผมจะไปช่วยแต่คุณพี่มาช่วยเคลียร์ creep ulti เคลียร์ก็ได้ดูทรงแล้วเนี่ย
Enemy ultimate!
ulti แรงอยู่
Someone throw me a rolling rock.
สำหรับ creep อะนะ ความจริง ออกสร้อยเขียวดีกว่านะ เพราะว่าดูทรงแล้วก็น่าจะออกไฟมาแล้วก็เติมไฟต่อเลย เอ้ยเสียฟิกฟรี ไถเลยครับ
An ally has been defeated.
ช่วยยิงฮีโร่ครับผมไม่ต้องยิงคนเนาะ
An enemy has been defeated.
แต่ผมต่อยว่าวบ่อยนะ บ่อยมากเลยนะ ข้างหลังเข้า หมุนอะไร อ่ะ โอเค โอ้ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
Shut down. An ally has been defeated.
โอ้ตายห่าเอ้ยตายห่าเร็ว โอ้เออโลหวัดดีขอฮิวหน่อย เออจบเดี๋ยวจบเถอะขอร้องครับไม่ไหวละ อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว
An enemy has been defeated.
ไปนู่น แล้วคุณพี่จะกลับมาทำไมครับพี่ โอ้โห มัน จบได้แล้วเอ้าติดอะไรอ่ะ
Enemy double kill.
ขอบคุณครับรออันติพอดีเลย ขอบคุณครับ คุณพี่ไม่ไหวกับผมหรอกคุณพี่อย่านะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ มาสลิม เออ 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 อะไรวะ มันก็แอบงงหน่อยนะ
An ally has been defeated.
เดี๋ยว
Your tower has been destroyed.
โอ้
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
อ่ะ เออ
Shut down.
โอ้ยไม่ทันแล้วเนี่ยทันไหมทันดิเรามีฟิก เราหิวไงจังหวะเนี้ยเราหิวไงเราจะสโลว์เขาด้วยการอันติก่อน หนึ่งทีแล้วก็ผลักไปหา อ้าวมันไปไหนอะลอริออนฮัลโหล เออ เอามาดิมาดิมาดิ เออเอาสามทางก่อนตอนเนี้ย นะขอร้องสามทางก่อนก็ยังดี เออ มาทำไมครับอาย มาทำไมครับอายไปแล้ว
Ally has been defeated.
บินทำไมครับอาย
An ally has been defeated.
ไม่โดน เราต้องตันช่วยแบบนี้
Enemy has been defeated.
เหมาหมดดง
An enemy has been defeated.
อือ
An ally has been defeated.
โอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ยเอาซุปเอาซุป เออจบสักที จบสักทีขอร้อง ไม่ไหวเว้ย
Quad kill.
Rock X.
อะไรก็ไม่รู้ ก็ วันนี้ก็มาเจอทีมแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าเรายังชนะมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ